สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุผู้สุคน มื้อนี้เข้าครัวสิมาแกงเห็ดสู่พี่น้อง FC กินจ้า มี FC ขอมานานแล้วป้ายุแกงเห็ดสู่กินแหน่ นี่จ้า อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งแม่มดเด้อจ้า นี่ที่ป้ายุตัดลงไปต้มนะจ้า แล้วก็เห็ดผึ้งเลือดจ้า ก่อนสิเอานำมาแกงนี่ป้ายุก็สิต้มเห็ดผึ้งนี่ให้เมือกเขาออกก่อนเนาะจ้า เวลาเฮามาแกงเขาจั่งสิบ่เหนียวแม่จ้าพี่น้องนี่ เพราะว่าเห็ดผึ้งนี่หน้าหนาวนี่เขาจะมีเมือกเยอะเนาะจ้า เห็ดผึ้งเขาเป็นเห็ดที่อมน้ำแม่จ้าพี่น้อง ค่ะ ต้มได้ 20 นาทีแล้วป้ายุก็สิเอามาล้างน้ำ ทำความสะอาดดีๆ จนเมือกหมดนะจ้า จั่งสิเอาไปแกงนะจ้า มื้อนี้เข้าครัวสิมาแกงเห็ด แล้วก็มาต้มเห็ดผึ้งแม่มดไว้กินนานๆ จ้าพี่น้อง จ้า หลายๆ คนก็สิว่าป้ายุไปเก็บเห็ดมาหลายๆ <laughs> เอามาเฮ็ดอีหยังนะจ้า มื้อนี้ก็เลยสิมารีวิวให้ชมเนาะจ้า แล้วก็สิมาแกงเห็ดกินนำนะจ้าพี่น้อง เห็ดที่ไปเก็บมาน่ะจ้า จ้า อันนี้จะเป็นหมากซูชินี่หรือบวบฝรั่งเนาะจ้า ที่เอาใส่แกงเห็ดนะจ้า ส่วนเห็ดผึ้งแม่มดที่ป้ายุเก็บมาเนาะจ้า นี่ป้ายุก็สิมาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ต้มในน้ำเกลือเด้อจ้า นี่ เห็ดเขาจะสีสวยน่ากินนะจ้า เห็ดผึ้งแม่มดนี่ เวลาเฮาตัดใหม่ๆ นี่เขาจะสีเหลือง แล้วก็สักพักเขาจะแหล่แม่จ้าพี่น้อง นี่ป้ายุต้ม 20 นาที แล้วก็สิเอาไปล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็สิ เวลาเขาเย็นแล้วก็สิแพ็คใส่ถุง แล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้กินช่วงฤดูเขาบ่มีเนาะจ้า เฮาก็ตุนไว้ถ้ากินเนาะจ้า เห็ดมีปีละครั้งนะจ้า วันนี้ก็สิมาแกงเห็ด นี่จ้า แกงเห็ด เห็ดที่ป้ายุต้มไปแล้วจ้า นี่ ต้มเอาน้ำเมือกเขาออกเนาะจ้า ต้มใส่ สิมาแกงใส่น้ำยานางจ้า นี่ เดือดแล้ว เดี๋ยวป้ายุสิมาปรุงเนาะจ้า ก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมจ้า เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้า ดอกนี้เนาะจ้า ใส่นี่ไปเลย นี่เป็นผงปรุงรสเนาะจ้า ผงปรุงรส ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเฮาก็คือแล้วแต่เฮาแกงหน่อยแกงหลายเนาะจ้า ถ้าเฮาแกงหน่อยเฮาก็ใส่จักช้อนเนาะจ้า อันนี้ช้อนหนึ่งจ้า แกงเห็ดนี่ <laughs> ต้องใส่น้ำหน่อยๆ เด้อจ้า เพราะว่าเห็ดเขาอมน้ำอยู่แล้วเนาะจ้า ตะไคร้พี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไป <laughs> เมื่อกี้ลืมตะไคร้จ้า ส่วนเห็ดดำขาเหลืองนี่ป้ายุได้มาหลายๆ เนาะจ้า ก็สิเอามาอบแห้ง เห็ดอันนี้เฮาเอามาอบแห้งหอมๆ ค่ะพี่น้อง นี่ก็สิเรียงใส่ตะแกรงเนาะจ้า นี่เรียงประมาณนี้แหละจ้า แล้วก็สิเอาเข้าเตาอบแห้ง จะอบอยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงจ้า ในอุณหภูมิ 60 องศาเนาะจ้า หลังจาก 10 ชั่วโมงผ่านไปมาชมว่าเห็ดของเฮาสิแห้งดีปานใดจ้า อุ้ย เปิดออกมาหอมหอมค่ะพี่น้อง เตาอบแห้งนี่ดีดีจ้าพี่น้อง ป้ายุสั่งใน Amazon น่ะเด้อจ้าเด้อ ถ้าแม่น FC อยากสั่งนะจ้า เข้าไปเลือกเบิ่งได้ มันก็จะมีหลายแบบ อันใหญ่กว่านี้ก็มีจ้า อันนี้ป้ายุสั่งรุ่นน้อยมาจ้า นี่อบแห้งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะจ้าพี่น้อง เห็ดนะจ้า อุ้ย แต่หอมอีหลีจ้าพี่น้องนี่
โอ้ย แต่แซ่บบ่จ้าพี่น้อง มันผักอีตู่อันแช่แข็งจ้าพี่น้อง <laughs> ค่ะ หอมผักอีตู่ หอมน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บนะนี่ <laughs> เดือดพลุๆ สดฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บเป็นหยังเลยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่เมืองนอกก็ได้กินแกงเห็ดเหมือนบ้านเฮาเด้จ้าพี่น้องเอ้ย อย่าสิว่าอยู่เมืองนอกนี่บ่มีแนวอยากแนวกินคือบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มีคือกันจ้า แต่ว่าถ้า FC ที่อยู่ในเมืองก็สิหาเห็ดยากเนาะจ้า ถ้าอยู่ชนบทคือป้ายุนี่ก็สิหากินง่ายจ้า หากินของป่า พอดีจ้ะ พอดีเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุขุสุคน สบายดีกันบ่จ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาซดแกงเห็ดผึ้งนำป้ายุ แกงมาฮ้อนๆ เลยจ้านี่ มีแต่ไปเก็บเห็ด อันบ่ได้แกงสู่พี่น้อง FC กินจักเทื่อ ก็มี FC หลายท่านเพิ่นขอมาเนาะจ้า มื้อนี้ป้ายุก็เลยมาจัดให้เลยจ้า เดี๋ยวสิมาชิมอันเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือด แล้วก็เห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้า ว่ารสชาติสิต่างกันขนาดใดนะจ้าพี่น้อง อุ้ย หอมน้ำปลาร้า หอมผักอีตู่จ้า ก่อนอื่นขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องกันจ้า ลุงจอดเพิ่นไปทำงานเพิ่นยังบ่ได้เลิกงานจ้ามื้อนี้เลยกินข้าวคนเดียว แต่ว่าป้ายุบ่ได้นึ่งข้าวบ่ได้หุงข้าวจ้ากินแต่แกงเห็ดเนาะจ้า แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง ปานได้นั่งกินแกงเห็ดอยู่เมืองไทยบ้านเฮาเลยจ้า <laughs> จ้ะอยู่นี่บ่มีหมากบวบก็สิเอานี่แหละจ้ะหมากซุชินี่ล่ะมาแกงแทนหมากบวบเนาะจ้ะ โอ้ยแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย มาซดนำกันจ้า อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดจ้าเดี๋ยวสิชิมเห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้าว่ารสชาติสิต่างกันกับเห็ดผึ้งหวานจั่งใด เห็ดผึ้งแม่มดนี่เนื้อเขาจะบางแล้วก็ เขาจะบ่นิ่มเท่ากับเห็ดผึ้งหวานจ้าก็จะมี รสชาติอร่อยไปอีกแบบนึงจ้าเห็ดผึ้งแม่มดนี่ยำกรุบอร่อยจ้าเดี๋ยวชิมเห็ดผึ้งเลือดจ้าเห็ดผึ้งน้อยนะ เห็ดผึ้งแม่มดกับเห็ดผึ้งเลือดนี่เนาะจ้ะ รสชาติเขาจะบ่ต่างกันเลยจ้ะนี่ความนุ่มแล้วก็ความ จั่งใดล่ะ <laughs> บอกบ่ถูกนะจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าแต่ว่าอร่อยทั้งสองอย่างเลยจ้ะ แซ่บแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งหวานนี่เขาจะนุ่มกว่าเห็ดผึ้งแม่มดกับเห็ดผึ้งน้อยจ้ะ ยำกรุบกรุบอร่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแม่มด แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง กินเพื่อพี่น้อง FC สุกูสุคนเด้อจ้าเด้อ อาหารบ้านๆ นี่กินบ่เบื่อจักเทื่อเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดีใจแฮง เดือนหน้าก็สิได้กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่นี่อากาศหนาวนะจ้ะ ก็สิหนีหนาวไปเที่ยวเมืองไทยบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> มี FC ถามมาว่าป้ายุกลับคนเดียวบ่ ป้ายุกลับคนเดียวจ้ะ เพราะว่าลุงจอดเพิ่นบ่ทันได้มีฮอลิเดย์เนาะจ้ะ ป้ายุกลับเที่ยวนี้กลับ 4 เดือน แล้วสิไปทำธุระนำนะจ้ะ กลับแล้วก็สิไปอยู่กรุงเทพฯ ก่อนนะจ้ะพี่น้อง กับยังบ่รู้ว่าสิไปอยู่กรุงเทพฯ นานปานใด บางเทื่อก็สิเป็นอาทิตย์นะจ้ะ ทำธุระอยู่กรุงเทพฯ เสร็จแล้วจั่งสิขึ้นเมือบ้านเฮาจ้ะ สารคาม <laughs> บ้านป้ายุ <laughs> จ้ะ มี FC ถามมาว่าป้ายุอยู่เยอรมันอยู่แถวใด ป้ายุอยู่เขตเฮสเซินเด้อจ้ะ เขตเฮสเซิน อันนี้ป้ายุอยู่ก็บ่ไกลจากแฟรงก์เฟิร์ตดอกจ้ะพี่น้อง บางเทื่อไปเก็บเห็ด ก็สิได้ยินแต่เสียงเครื่องบินเนาะจ้ะ บางป่านะ เครื่องบินก็บินข้ามป่านี่ล่ะจ้ะ ข้ามแถวบ้านป้ายุนี่ล่ะ ไปเมืองไทยเฮา จากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะจ้ะ แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ปานป้ายุได้นั่งกินแกงเห็ดอยู่เมืองไทยบ้านเฮา รสชาติมันก็บ้านๆ คือบ้านเฮาแกงแหมจ้ะนี่ เดี๋ยวป้ายุ จ้ะ ป้ายุอบเห็ดเผิ้งหวาน ลืมเอาให้พี่น้อง FC ชม <laughs> จ้ะ เดี๋ยวก่อน ก่อนสิจบคลิปเนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานเก็บมา เที่ยวนี้ป้ายุเก็บมาอบแห้งเนาะจ้ะ เห็ดอบแห้งหอมหอมจ้ะพี่น้อง เห็ดอบแห้งจ้ะ หอมอีหลีจ้ะ สิเอาไปฝากพี่น้อง FC ทางเมืองไทยล่ะจ้ะนี่ ให้พี่น้อง FC ทางเมืองไทยชิมเนาะจ้ะ เบิ่งว่าสิฮอดมื้อกลับบ้านนี่สิได้หลายปานใดเนาะจ้ะ หอม หอมจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดมาอวดพี่น้อง FC คลิปเดี๋ยวนี้ป้ายุก็ไปเก็บแต่เห็ดแหละจ้ะพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้อง FC อย่าเพิ่งเบื่อเก็บเห็ดเด้อจ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อคลิปเก็บเห็ด <laughs> จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังถ้าบ่เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ มี FC เพิ่นก็มักเบิ่งแหมจ้ะ เห็ดเมืองนอกแหม นั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้อง ป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ เด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า